จงทำตัวให้มีความสุข ในทุกวินาทีทุกลมหายใจที่ยังมีลมหายใจอยู่นั่นเองนะคะทุกคน Hello Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มากับการตรวจดวงชะตากันนะคะในค่ำคืนนี้ พอดีเราคุยในเรื่องของจักรวาลนะคะที่ผ่านมา ก็วันนี้ก็มาคุยเรื่องจักรวาลอีกเช่นเคย จักรวาล Universe ทวิภพนะคะ พลังงานที่ยิ่งใหญ่ พลังงานที่ยิ่งใหญ่นะคะ จะมอบสิ่งใดให้กับพวกเราทุกคนนะคะ มาใครเจอกันนะคะ ก็ขอให้ได้รับพลังงานอันเป็นพลังชีวิต และก็มหามงคลชีวิตนะคะ เกิดมาชาตินี้ทั้งที ก็ขอให้มีความสุขและก็อุดมสมบูรณ์นะคะ ที่สำคัญเลยนะ อุดมสมบูรณ์เงินทองจากโลกกายภาพภายนอก สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือความอุดมสมบูรณ์ ความรักความเมตตานะคะ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้มันยิ่งใหญ่กว่าซะอีกนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่า Universe จักรวาลทวิภพโลกใบนี้ พลังศักดิ์สิทธิ์จะมอบสิ่งใดให้เราอ่ะวันนี้เราเอาสำรับไหนดี โอมนับหนึ่งถึงสองสามหนึ่งสองสามโอ้ วันนี้ขอเป็น อ้าวไพ่พรหมยานเหรอ <laughs> นึกว่า24อ๋อไพ่พรหมยานอ่ะโอเค พระองค์ ได้เลยเจ้าค่ะ มา อันนี้เป็นไพ่ครูบาอาจารย์นะคะ เป็นพระพรหมแล้วก็ท่านพญาพิเภกนะคะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ สักครู่หนึ่ง จักรวาลทวิภพพลังศักดิ์สิทธิ์นะคะ เอานะ จะมอบพลังงานใดให้กับเราในช่วงนี้ พลังงานที่ยิ่งใหญ่นะคะ แห่ง Universe จักรวาลโลกใบนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ โอมโห my god perfect ท้าวเวสสุวรรณมาอีกแล้ว เปิดคลังกรุสมบัติท้าวเวสสุวรรณมาอีกแล้วทุกคน ว้าว มาทุกรอบที่พูดถึงจักรวาล องค์ท้าวเวสสุวรรณจะมาทุกรอบนะคะใบแรก ใบที่สองตามมา เตรียมภาชนะนะ ภาชนะรับทรัพย์แห่งองค์ท้าวเวสสุวรรณเลย เป็นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระองค์หนึ่งนะคะที่ครอบครองสมบัติมหาศาล ใบที่สองตามมา โอมเพียงมาจักรวาล Universe ทวิภพที่ยิ่งใหญ่มอบสิ่งใด โอ้พระนารายณ์แผลงศรนะคะ ต้องการสิ่งใดนั้นก็จิตคิดถึงสิ่งนั้นนะคะ ต้องการเงินคิดถึงเงิน ต้องการทองคิดถึงทอง ต้องการสิ่ง อะไรก็ได้นะที่เราปรารถนาก็นึกถึงสิ่งนั้นนะเป้าหมายของคุณชัดเจน คุณจะได้รับแบบนั้นนะคะ โอม perfect มากโอมโอมโอม ใบที่ 3 ตามมา ใบที่ 3 ขอสับก่อน ใบที่ 3 ขอสับก่อนนะ โอมพลังจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ Universe ที่ยิ่งใหญ่นี้ รู้เลยว่ามอบทรัพย์โชคใหญ่ ใบที่ 3 โอมเพียงโอ้โห พลังศักดิ์สิทธิ์ พระเทวฤาษีนะคะก็คือ การ ปรวนาตัวนะคะอยู่กับพลังงานศักดิ์สิทธิ์ ท่านมอบพลังศักดิ์สิทธิ์ให้กับคุณหมายถึงการ มอบ ความเป็นตัวเราจิตวิญญาณเราพลังงานของเรานี่แหละพลังงานศักดิ์สิทธิ์นี่แหละก็ นึกถึง สิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่เราอยากได้นะคุณจะได้รับแล้วก็บุญกุศลที่เคยสร้างที่เคยทำนะคะขออนุญาตวาง ไพ่สามใบนะบุญกุศลที่เคยสร้างมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะอดีตภพชาติที่แล้วหรืออดีตที่ผ่านมาในภพชาตินี้ นะก็จะได้รับมันนะคะก็เบิกทรัพย์ท้าวเวสมาก่อนเลย ปีนี้นะคะเป็นปีของท้าวจตุโลกบาลนะคะอันนี้ริต้า ได้มาจากที่ท่านอาจารย์พรหมยานบอกนะเป็นปีของท้าวจตุโลกบาลท้าวเวสสุวรรณก็เป็น องค์หนึ่งที่ ดูแลทั้งสี่ทิศใช่ไหมแต่ท้าวเวสนี่ทางทิศไหนท้าวเวสทิศไหนทิศเหนือไม่แน่ใจนะคะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ทิศเหนือแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ เป้าหมายชัดเจนนะคะคุณก็จะได้รับทรัพย์สมบัตินะเพราะว่าดวงคุณกำลังเปิดโชคกำลังเปิดนะคะเปิดแบบ เปิดกลุ่มมหาสมบัติจักรวาลนะคะนี่คือ การที่เราสื่อเข้าถึงพลังงาน Universe นะจักรวาลว่า จักรวาลนี้ท่านนี้พระเจ้านี้จะมอบสิ่งใดให้เราก็คือจะมอบพลังงานแห่งบุญ เบิกบุญเบิกทรัพย์นะคะตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ น้อมรับนะคะ คำพรพระพรแล้วก็คำทำนายที่ริต้าได้รับสารจากพระเจ้าจักรวาล Universe ที่ยิ่งใหญ่นี้ขอให้ทุกคนได้รับพลังงานนี้นะคะ อย่าง อย่างไร้เงื่อนไข <laughs> รับแบบอย่างไร้เงื่อนไขก็คือรับด้วยความปิติยินดี แล้วก็ข้างในรู้สึกอิ่มเอม รู้สึกได้รับเรียบร้อยแล้ว รู้สึก โอ้โห รู้สึกว่ามั่งคั่งแล้วรวยแล้วนะคะ รู้สึกว่าท้าวเวสสุวรรณจักรวาลนะคะ ประทานให้แล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็มากับความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวยอีกเช่นเคยนะคะ จับได้แบบเป็นพลังงานบวกนะ เป็นพลังงาน positive ค่อนข้างบวก แล้วก็โคตร perfect เลยค่ะ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยนะคะ เปี่ยมด้วยความสุข แล้วก็เงินทองหลั่งไหลมาเทมานะคะ มีโชคใหญ่อันไพศาลจากทุกแหล่งของจักรวาลอันอุดมสมบูรณ์นี้ละกันนะคะ ก็ใครเห็นก็ขอให้โชคดีร่ำรวยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพลังงานศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณทุกดวงจิต ทุกรูปทุกนามนะคะ ที่เข้ามาเจอกันพบกันทักทายกัน ขอให้มีความสุขชั่วนิรันดรนะคะ อัมพิกา ริต้า Love you Happy <laughs> Bye. Perfect.